มันมีแนวโน้มอยู่สองอย่างนะครับไปดีกับไปชั่ว นะครับแต่แรงทางจะไปชั่วเนี่ยมันมากกว่า ถ้าหากว่ามีปัจจัยมาสนับสนุนมันก็ยิ่งส่งให้ไปเร็วขึ้นแต่ถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยพวกนี้นะครับมาสนับสนุนใจที่จะไปทางชั่วเนี่ยมนุษย์ก็จะไม่ทำชั่วนะครับแต่ว่าถ้าหากมีความเชื่อว่าหลังตายแล้วยังไม่จบ ยังมีการตอบแทนความดีเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของมนุษย์ก็จะเปลี่ยน นะครับมนุษย์ก็จะมุ่งมั่นทำความดีต่อไปแล้วก็ทำให้การทำความดีของมนุษย์เนี่ยมีความจีรังยั่งยืนเพราะมนุษย์จะไม่แคร์เลยนะครับว่าบนโลกใบนี้เขาทำความดีแล้วก็มนุษย์ให้การตอบแทนเขาเพียงเล็กน้อยหรือบางทีไม่ให้การตอบแทนเลยเขาก็จะไม่สิ้นหวังยังคงมุ่งมั่นทำความดีต่อไปด้วยความเชื่อเช่นนี้เองนะครับที่ทำให้โลกนี้สวยงามเพราะว่ายังมีคนทำความดี นะครับจากความเชื่อที่ว่าโลกหน้าจะมีการตอบแทนความดีที่ได้ทำไป ดังนั้นความเชื่อทางศาสนาเนี่ยก็จึงเป็นกำลังใจให้คนทำความดีต่อไปทีนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้อง เดินไปสู่ความตายพอเราะแล้วปั๊บนับตั้งแต่วินาทีนั้นไป นะครับเราก็ค่อยๆเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันไปเรื่อยนะครับไปสู่ ความตาย นะครับซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เราจะตายที่ไหนเราจะตายอย่างไร เรื่องนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่มีความรู้ หมอดูก็ไม่สามารถจะบอกได้หมอดูเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ นะครับเพราะนั้นเราจะไปหวังความรู้จากหมอดูในเรื่องชะตากรรมของเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าทุกคนนะครับต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ย ต้องตาย แต่ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่เท่านั้นเองเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ลิขิตเอาไว้เมื่อตอนเราอยู่ในครรภ์มารดาได้120วันสเปิร์มมีชีวิต มันดิ้นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กว่ายแข่งกันไปจำนวนหลายร้อยล้านตัวเพื่อไปปฏิสนธิกับไข่ของมารดาสเปิร์มมีชีวิตแต่ชีวิตไม่ใช่วิญญาณวิญญาณกับชีวิตเป็นคนละเรื่องกัน นะครับเพราะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่เคลื่อนไหวได้เจริญเติบโตได้ใช่ตัวสเปิร์มเนี่ยนะครับมันว่ายต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไป ปฏิสนธิกับไข่ในครรภ์มารดาของเรานะครับสักพักหนึ่งก็กลายเป็นก้อนเลือดพอได้120วัน นะครับมันพัฒนาการเป็นก้อนเลือดละวิญญาณถึงได้มานะครับพอวิญญาณเข้ามาปุ๊บเนี่ย ในก้อนเลือดมันก็พัฒนาเป็นตัวตน เป็นเนื้อหนังที่มีวิญญาณและทำให้ สองอย่างนะครับคือวิญญาณแล้วก็เนื้อหนังเนี่ยรวมกันเป็นตัวตนของเราออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราเอง ครับเพราะฉะนั้น ตอนที่วิญญาณเข้ามาในก้อนเลือดเนี่ย นะครับพระพุทธเจ้าได้ลิขิตเอาไว้แล้ว สี่อย่างด้วยกัน ว่าหนึ่งเพศหญิงกับเพศชาย ลิขิตกันตรงนั้นเราไม่มีทางเลี่ยง อันที่สองทุกสุข มากน้อยแค่ไหนทุกสุขมันคลุกเคล้ากันไป นะครับเราไม่รู้ว่าเรามีทุกสุขมากน้อยแค่ไหน เราอยากจะมีสุขมากทุกคนอยากจะมีสุขแต่ทุกข์ก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นศาสนาก็ถูกส่งมาเพื่อที่จะให้เราได้มีคู่มือการ ใช้ชีวิตมีศิลปะการใช้ชีวิตที่เราสามารถจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองทุกข์ได้ ดังนั้นคนมีศาสนาเนี่ยมีความศรัทธาแก่กล้าเขาจะเป็นคนที่มีความ รู้สึก มีความสุขแม้จะอยู่บนกองทุกข์แม้ว่าจะอดอยาก นะครับมันอยู่ที่การทำใจศาสนาเนี่ยจะสอนศิลปะอันนี้ให้ อันที่สามปัจจัยยังชีพนะครับแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากัน ทุกคนอยากจะเกิดมาในครอบครัวที่เป็นเศรษฐีมีอันจะกินแต่ว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนมีกินมีสตังค์มีความมั่งคั่งจะมีความสุขเสมอไปบางทีคนมีสตังค์มีความมั่งคั่งอาจจะอิจฉาในความสุขของคนที่อยู่ในกระต๊อบยากจนก็ได้ใครจะไปรู้ นะครับดังนั้นเรื่องของปัจจัยยังชีพแต่ละคนมีไม่เท่ากัน นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่พระเจ้าให้สมองมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราเองพระเจ้าประทานฝนมาให้แล้ว มันอยู่ที่เราในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญามีแขนมีขามีความรู้ว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเราจะเอามือไปรองน้ำฝนหรือจะเอาขันหรือจะเอากระมังหรือจะเอาตุ่มไปรองหรือจะขุดสระก็ขึ้นอยู่กับเรา นะครับมันขึ้นอยู่กับเราเราก็ต้องเตรียมตัว นะครับและประการสุดท้ายก็คือว่า จะอยู่บนโลกนี้นานเท่าไหร่ หมายถึงว่าจะตายเมื่อไหร่ จะตายที่ไหนจะตายอย่างไร นะครับ เราไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็จึงต้องเตรียม เหมือนกับที่เราไม่มีความรู้เลยว่าเราจะมีปัจจัยยังชีพมากน้อยเพียงใด เราก็ต้องเรียนหนังสือ เรียนมหาวิทยาลัยเรียนวิชาชีพเรียนอาชีวะ นะครับเพื่อหาช่องทางในการก่อโกยปัจจัยที่พระเจ้าได้ประทานมาจากฟากฟ้า เมื่อเราต้องการจะมีชีวิตที่มีความสุขแบบแหมรอบตัวเรามันมีแต่กองทุกข์เราก็ต้องเตรียมตัวเรียนวิชาหาความสุขบนกองทุกข์ให้ได้ เราหนีมันไม่ได้เพราะเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเนี่ยจะต้องตายแต่ว่าเมื่อตายแล้วมันยังไม่จบ นะครับชีวิตมันต้องเดินทางต่อ เราก็ต้องหาความรู้ และความรู้ในเรื่องนี้นะครับพระเจ้าก็ให้แก่มนุษย์โดยให้บรมครูที่เรียกว่านบีหรือศาสดาเนี่ย มาสอนเราให้รู้ว่าเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราต้องใช้ชีวิตบนโลกใบนี้จนกระทั่งตาย แต่ว่าช่วงระหว่างเกิดจนถึงตายเนี่ยมันจะมีการทดสอบในรูปแบบต่างๆมากมายเกิดขึ้นในชีวิต นะครับบททดสอบเหล่านี้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเพื่อจะพิสูจน์ตรวจสอบว่าเราศรัทธา ในพระผู้เป็นเจ้ามากน้อยเพียงใด นะครับแต่หลังจากความตายไปแล้วเนี่ยนะครับมันยังไม่จบเราจะต้องไปสู่อีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกแห่งสุสาน นะครับ โลกสุสานเนี่ยเป็นโลกที่สี่ โลกแรกของวิญญาณหรือของมนุษย์เนี่ยนะครับ อยู่ในโลกของวิญญาณซึ่งตอนนั้นเรายังไม่เกิด โลกที่สองก็คือโลกที่วิญญาณของเรานะครับจุติขึ้นในครรภ์ของมารดาเป็นโลกในครรภ์ของมารดาซึ่งมีระยะเวลาเพียง9 เดือน นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าหากเราคิดสักนิดหนึ่ง เราจะได้เห็นว่าอ๋อชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้แค่อยู่ในครรภ์มารดา9 เดือนซึ่งเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่พอพ้นครรภ์ออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง เป็นโลกที่สาม เป็นโลกที่เราคลอดออกมาปั๊บวิญญาณนะครับก็ใช้เราเนี่ยเป็นพาหนะโลดแล่นอยู่บนโลกใบนี้จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายคือความตายของเรา นะครับวิญญาณก็ลงจากพาหนะหรือว่าลงจากหลังม้า นะครับแล้วมันต้องเดินทางต่อไปจะเป็นพาหนะอะไรเนี่ยเราไม่รู้เป็นโลกที่สี่ นะครับมันไปอยู่ที่โลกของสุสาน ไม่ว่าคุณจะถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน เป็นธุลี หรือว่าคุณจะจมน้ำตายเน่าเปื่อยถูกปลากินไป จนเหลือแต่กระดูกหรือว่าคุณจะถูกฝังอยู่ใน ดิน นะครับจนยุ่ยสลายไป วิญญาณของคุณไปอยู่ในโลกแห่งสุสาน เราเรียกว่าโลกบารซักในภาษาอาหรับบารซักหมายถึงที่ขั้นกลางระหว่างโลกนี้กับโลกหน้ามันเป็นโลกที่สี่ วิญญาณทุกดวงของมนุษย์ที่ออกจากร่างของมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะไปรวมกันอยู่ ในโลกแห่งสุสาน เพื่อรอวันวันหนึ่ง นั่นก็คือวันสิ้นโลกซึ่งไม่รู้ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะว่าความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยนะ